สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของรายการ Mystery manga อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในรายการ Mystery manga ใน EP นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น EP แรกแล้วก็เป็นคลิปแรกของปี 2566 นะครับผม ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขออนุญาต Happy New Year ย้อนหลังแล้วกันนะครับผมก็มาเรามาเข้าสู่ในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเราจะแบบว่าไม่ยืดยาดอะไรมากนะครับผมสำหรับในรายการ Mystery manga ใน EP นี้นะครับผมก็จะมารีวิวมังงะ spin-off อีกภาคหนึ่งของการ์ตูนแฟรนไชส์ใหญ่อย่างคินไดจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาและกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆหน่อยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าทางช่อง Mystery Detective ของเราเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวมังงะภาค spin-off ของการ์ตูนคินไดจิเกือบหมดแล้วนะครับผมจะเรียกว่าอัพคลิปพอๆกันเลยกับการ์ตูนโคนันเลยก็ว่าได้นะครับผมก็อย่างว่าเนาะเพราะว่าเป็นอีกการ์ตูนหนึ่งที่ผมแบบว่าชอบมากที่สุดนะครับผมจะเรียกว่าเป็นการ์ตูนที่ขึ้นหิ้งเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับทางช่อง Mystery Detective เนาะ เรามาเข้าเนื้อกันเลยดีกว่านะครับผมเราอย่าไปยืดยาดอะไรมากนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็จะมารีวิวมังงะภาค spin-off เรื่องนี้ครับผม เหล่าฆาตกรกับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับผม ก็สำหรับภาคนี้นะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยภาคนี้เนี่ยน่าจะมีทั้งหมด 11 เล่มแล้วนะครับผม รู้สึกว่าเล่มที่ 11 เนี่ยมันจะพิมพ์เป็นกระดาษกรีนลีฟนะครับผมแต่ว่าจะอยู่ในราคาประมาณ130 หรือว่า 140 บาทนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมหรือว่า 120 นี่แหละผมจำราคาไม่ค่อยได้นะครับผมถ้าผมพูดผิดเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเป็น description แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพแล้วกันเนาะ ก็มาเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมเรามาดูตัวรูปเล่มกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับผมตัวปกหน้า ตรงสันนะครับผมไอเล่มแรกก็จะเป็นราคา70 บาทเนาะ นี่ครับผมปกหลังก็จะประมาณนี้ ก็อย่างว่าแหละราคา70 บาทก็อาจจะได้เป็นกระดาษบลูฟแล้วกันนะครับผม นี่ครับเรามาดูตัวปกในกันเลยดีกว่านะนี่ปกในก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบแนวเรียบง่ายนะครับผม ก็สำหรับภาคนี้นะครับผมคนวาดเนี่ยจะไม่ใช่อาจารย์ฟูมิยาซาโตะที่เป็นคนวาดภาคหลักอย่างคินไดจิเนาะก็สำหรับภาคนี้ก็จะเป็นอาจารย์ที่มีชื่อว่าชินเปฟุนัสึนะครับผมส่วน story คนแต่งเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์เซมารุอามางิแล้วก็อาจารย์โยซาบุโร่คานาริแล้วก็อาจารย์ฟูมิยาซาโตะเนาะซึ่ง3คนนี้ก็อย่างว่าเนาะก็เป็นผู้กำเนิดการ์ตูนเรื่องคินไดจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาและกันนะครับผม มาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมว่าภาคนี้เนี่ยมันจะเล่าถึงอะไรนะครับผม เปิดเรื่องมานะครับผม ก็สำหรับภาคนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมจะเล่าแบบง่ายๆแบบกระชับเลยเลยครับผมโดยสโลแกนของภาคนี้เนี่ยนั่นก็คือเล่าถึงมุมมองตัวร้ายในเรื่องคินไดจินั่นเองนะครับผม ก็สำหรับภาคนี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือจะเป็นการเล่ามุมมองของตัวละครที่เป็นคนร้ายในเรื่องคินไดจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาตั้งแต่เล่มแรกเลยนะครับผมก็อย่างเล่มแรกเนี่ยก็จะเป็นคดีฆาตกรรมโรงละครโอเปร่านะครับผมก็คือจะเล่าตัวร้ายตั้งแต่เล่มแรกของซีรีส์คินไดจิเลย นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมคือง่ายๆเนื้อหาแบบง่ายๆเลยนะครับผมนั่นก็คือเล่าถึงมุมมองตัวร้ายของการ์ตูนคินไดจินั่นเองสั้นๆเลยนะครับผม ก็สำหรับภาคนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบว่าตึงเครียดอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะมีความเอามุกขำขันหรือว่าเอาออกแนวเก่าๆมาแทรกนะครับผมจะแบบว่าไม่ได้เครียดมากนะสำหรับการเอานำมุกตลกเล็กๆน้อยๆมาใส่นะครับผมเพื่อให้มันอรรถรสมากขึ้นนะครับผมก็ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็อาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเหมือนภาคคลาสสิกหรือว่าภาคที่มันเป็นภาคแบบซีรีส์ยาวนะครับผมก็จะเป็นออกแนวขำขันมากกว่านะ สำหรับภาคนี้ก็ถ้าเอาไปเปรียบง่ายๆนะครับผมภาคนี้เนี่ยเหล่าฆาตกรกับคดีฆาตกรรมปริศนาเนี่ยอารมณ์เหมือนคุณอ่านการ์ตูนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันภาคฮันซาวะตัวร้ายสุดโหดเลยนะครับผม คืออารมณ์ feel นั้นเลยก็คือเล่าถึงมุมมองตัวร้ายของเรื่องคินดาจินั่นเองนะครับผม ก็สำหรับเล่มแรกนี้ก็จะเล่าประมาณ3คดีนะครับผมคดีแรกก็จะเป็นคดีฆาตกรรมโรงละครโอเปร่านะครับผมส่วนคดีที่2เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคดีแล้ววะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนเนาะ สำหรับคดีที่2นะครับผมก็จะเป็นคดีฆาตกรรมโรงเรียนสยองขวัญนะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคดีฆาตกรรม7สิ่งมหัศจรรย์นะครับผม นะยังเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่นะครับผมนี่ครับผมก็จะมีการให้เครดิตนะครับผมว่าถ้าคุณอยากอ่านแบบเนื้อหาเต็มเนี่ยก็ให้ไปอ่านภาคหลักนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ซื้อภาคหลักมาเกือบครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปอวดตอนท้ายคลิปแล้วกันนะ ถ้าผมพูดอะไรติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมอย่าถือสาเลยเพราะว่าไม่ได้พูดนานแล้วถือว่าเป็นการเก็บกดแล้วกันนะ ก็สำหรับคดีที่2ก็จะเป็นคดีฆาตกรรมโรงเรียนสยองขวัญนะครับผมหรือว่าคดีฆาตกรรม7สิ่งมหัศจรรย์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมจะออกแนวแบบมีตลกแล้วก็มีแบบว่าเป็นตลกร้ายประมาณนั้นนะครับผมออกแนวตลกร้ายซะมากกว่านะ ก็เวลาผมอ่านภาคนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เครียดนะสำหรับตัวผมมันอ่านแล้วไม่เครียดมันออกแนวแบบ ชิวๆนะครับผมแบบว่าจะได้รู้แบบว่ามุมมองตัวร้ายที่แบบว่านึกทริคต่างๆนะครับผมที่จะให้คินไดจิของเราเนี่ยไปไขทริคต่างๆนะครับผม นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนคดีที่3รู้สึกว่าจะเป็นคดีอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ คดีที่3นี้ก็จะเป็นคดีฆาตกรรมปราสาทหุ่นขี้ผึ้งนะครับผม ก็ ง่ายๆมันจะเป็นออกแนวตลกๆนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมซึ่งถ้าผมแนะนำจริงๆนะครับผมแนะนำว่าคุณควรอ่านภาคนี้เนี่ยคุณควรอ่านตอนช่วงหลังที่คุณแบบว่าคุณดูซีรีส์คินไดจิหรือไม่ว่าคุณอ่านคินไดจิที่มันเป็นซีรีส์ยาวอย่างไม่ว่าจะเป็นภาค R หรือว่าภาคคลาสสิกหรือไม่ว่าจะเป็นภาค37เนี่ย ผมแนะนำนะว่าให้คุณอ่านเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้สมองคุณเบาลงบ้างนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อ่านเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายเลย นะครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขออนุญาตเก็บตัวปกแล้วกันเนาะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมกับการรีวิวครั้งนี้เนาะกับซีรีส์ของเหล่าฆาตกรกับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับผมซึ่งเป็นภาค spin-off ของคินไดจินั่นเองนะครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมซึ่งตัวเล่มนี้เนี่ยผมอ่านแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปเก็บชั้นแล้วกันเนาะ ชืบนี่ครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมชั้นผมเนี่ยเกือบจะเต็มแล้วไอ้ยิ่งชั้นแรกเนี่ยไอ้ชั้นของคินไดจีเนี่ยคือแบบโอ้จะเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับผมสำหรับไอ้ซีรีส์ของคินไดจินะครับผมที่ผมอาจจะมีบางเล่มที่อาจจะไม่ได้มารีวิวนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าผมจะมารีวิวเรื่องอะไรเนาะก็สำหรับนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าบ๊ายบาย